โอ้ง่ายมากนะอืมไม่ได้ใช้กำลังเลย
เอาเอา present ไปเลยนั่นแหละเอาเลยดัดอันนี้ดัดเหล็กอะไรสิบหก
พอ
อ่าสิบหกงอฉากเก้าสิบ
ได้แล้ว
เอาได้ดัดเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้ทำไมไวจัง <laughs> ทำไมง่ายจัง
อืมได้เลย
อ่ะตัวนี้ผู้หญิงก็ดัดได้สบายสิบหก
เออเราตีกลับหน่อยก็ได้
อ่าฮะ
เราแค่ลองดู มันได้แล้ว
ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ห้าดัดเหล็กสิบหกมิลยี่สิบมิลยี่สิบห้ามิล
คุยยังไงได้ อืม
ถึงสามสิบสองมิล
นะ ไตรใกล้กับบ้านตัวไม่โอ้ยฮอตดี
ต้อง ลากมันยาวเนี่ย เออ
ด้ามยาวสองเมตรสี่สิบเซน นี่ดัดสบาย
ខ្ញុំថារត់ដេកវិញហ្នឹង ដេកទេវិញដាក់នេះដល់វាអូសទៅវាកុំឲ្យសឹកว่าយើង
ទេយកមកណាសាមួយទៀតមកដាក់មកវែងមកវាយកងអានេះកង ចេះមក
វារត់ រត់
ពេលយើងដាក់ទៅវាក៏នេះ
អឺ
មិនក៏ដុកឯនោះ
เล็กไปไหนลักกี้นี้
ហ៎
នេះ
อ่านี่ โอเคหลักเดสิบหก
នោះទីយន់ទុយเอายาวมาตัวนึงที่ทอดอันนี้ ยาวมาตักไม้ ทอดอันนี้